สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OC หลามคุง วันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับ ตามชื่อคลิปเลยแล้วกัน ลิงก์เทรดกับการตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับ ให้แก่พ่อค้า สำหรับผมที่เป็นพ่อค้านะ เอาไว้ทำให้ลูกค้าดูด้วยแล้วกัน โอเค ก่อนอื่นให้เรามาเข้าที่โปรไฟล์นะครับ ก่อนอื่นผมจะทำการเป็นตั้งแบบสาธารณะก่อนนะ ตอนนี้เราก็กดคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ เดี๋ยวเรา แล้วก็การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ แนะนำนะ ให้นี่อันนี้ ช่องเก็บของให้ปรับเป็นสาธารณะนะครับ ส่วนรายละเอียดเกมอันนี้ไม่ต้องก็ได้ปรับแค่อันนี้ก็พอนะครับ แต่ถ้าว่าถ้าใครไม่ติดก็ปรับทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชม ปรับเป็นสาธารณะเลย โปรไฟล์อันนี้คนอื่นเขาจะสามารถเข้ามาดูได้นะ ถ้าเราปรับเป็นสาธารณะนะครับ รายละเอียดเกมก็นี้ก็คือมันจะขึ้นตอนที่แบบเราเล่นเกมอะไรแล้วมันจะขึ้นจอของคนอื่นนะ ถ้าเราปรับ จะปรับเป็นสาธารณะหรือเพื่อนเท่านั้นหรือส่วนตัวก็ได้นะ แต่ถ้าจะเทรดให้พ่อค้าต้องปรับเป็นช่องเก็บของปรับเป็นสาธารณะนะครับ จากนั้นก็ให้เข้ามาที่โปรไฟล์เหมือนเดิมนะ ส่วนอันนี้จะเป็นวิธีการเอาลิงก์เทรดนะครับ เข้าที่โปรไฟล์เสร็จ กดคำว่าช่องเก็บของนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเค พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมเราก็กดคำว่าข้อเสนอแลกเปลี่ยน จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ ดูตรงด้านขวาจะมีคำว่าใครสามารถส่งข้อเสนอแลกเปลี่ยนให้ฉันได้บ้าง กดอันนี้เข้าไปหนึ่งที จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาครับ แล้วกด copy คลิกขวาเขาว่าคัดลอก หรือไม่ก็อาจจะเป็น Ctrl C ก็ได้นะครับ พอเรากดเสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์นี้ไปให้พ่อค้านะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ